สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านรวมไปถึงพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับตู่มารุตนันทพิสารนนท์ช่อง ToukenSoGood นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดของข่าวนี้นะครับ ก็คือส่องเลขไอ้จุกหรือส้มจุกใช่หรือเปล่า ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเพราะใกล้หวยออกแล้วใช่ไหมฮะตัวเลขดีๆเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ToukenSoGood ขอบคุณมากครับไปตามรายละเอียดกันเลยดีกว่านะฮะว่ามีเลขเด็ดเลขอะไรให้พี่น้องลุงป้าน้าอาเราได้ลองไปเลือกกันดูนะครับส่องอ่างน้ำมนต์ไอ้จุกจังหวัดระยองสาวเผยนะครับได้โชคสมใจถูกหวยมาแล้วสองงวดติดด้วยกันเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวจังหวัดระยองรายงานบรรยากาศก่อนการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับก็คือวันจันทร์นั่นเองผมก็รอลุ้นอีกเช่นกันครับที่วัดประชุมมิตรบำรุงหมู่หนึ่งตำบลบ้านฉางมีประชาชนนะครับเดินทางมาทำบุญกราบไหว้และขอโชคลาภจากไอ้จุกซึ่งเป็นกุมารทองประจำวัดนั่นเองแบบมาแบบต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยฮะช่วงนี้โดยนางสาวพรพิมลแก้วกล้าอายุสามสิบแปดปีได้เปิดเผยว่าหลังจากที่รู้ว่าไอ้จุกให้โชคชาวบ้านมานักต่อนักแล้ว กี่งวดแล้วก็ตามตนเองจึงตัดสินใจเดินทางมากราบเพื่อขอโชคดูบ้างนะครับซึ่งก็สมใจตามคำร่ำลือถูกรางวัลมาแล้วถึงสองงวดติดกันส่วนงวดสิ้นปีที่ผ่านมานะฮะก็ถูกเลขท้ายสองตัวถือว่าได้รับโชคปีใหม่เป็นเงินหลายหมื่นบาทซึ่งวันนี้ก็เดินทางพาลูกชายมากราบไหว้ไอ้จุกอีกครั้งเพื่อขอโชคลาภ จากนั้นก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์ข้างแท่นบูชาเพื่อหาเลขเด็ดรอลุ้นงวดถัดไปนี่เองนะฮะก็ใกล้จะถึงแล้วอีกวันสองวันนะฮะ ด้านนายบำรุงวงทองดีแม่บ้านของวัดที่นักเสี่ยงโชคยกให้เป็นร่างทรงของไอ้จุก ก็ถูกรางวัลเช่นกันนะครับโดยกล่าวว่าหลังจากที่คราวก่อนคณะรำบาสโลบถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ได้มาเต้นแก้บนไอ้จุกที่หน้าแท่นบูชาของตนเอง และผู้ที่ร่วมรำวงนั้นก็ได้รับโชคกันไปอย่างถ้วนหน้ากันเลยทีเดียวบางคนก็ซื้อของเล่นเด็กนำมาให้ตนเป็นคนจุดธูปแก้บนแทนอีกด้วยนะครับ ไหนไปส่องดูสิอ่างเป็นอะไรเลขอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ขยายนะฮะใครตีเป็นเลขอะไรได้บ้างอย่าลืมเม้มมาบอกกันด้วยนะครับและอันนี้ก็คือเป็นข่าวสั้นๆเอามาฝากกันนะฮะพี่น้องลุงป้านะอา ใกล้หวยออกแล้วนั่นเองนะฮะช่วงนี้หลายท่านก็คงจะหาเลขเด็ดเลขดีๆเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับในยามนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเม้มนะครับแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งรูปรูปกระดิ่งอ่ารูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะฮะช่องสาระความรู้บันเทิงหลากหลายแน่นอนครับอยากให้ช่องเรานำเสนอข่าวอะไรเม้มมาคุยกันได้นะฮะยินดีรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากพี่น้องทุกท่านและลุงป้านะอาทุกท่านครับเราเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันนะครับสำหรับวันนี้ข่าวคราวนิดๆหน่อยๆมาฝากกันคลิปหน้าจะมีเลขอะไรเด็ดมาตามกันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านร่ำรวยครับสวัสดีครับ